สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ โอ้วันนี้แดดออกเอ่อแดดออกแรงมากเลยครับ
หมดแล้วพี่
ฮะ หมดฝนแล้วบ่ แดดเปรี้ยงเลยครับ เดี๋ยวเอารถตู้เก็บก่อนครับ นนท์เอาเบรกมือลงไหมนะ ฮะ เบรกมือได้เอาลงไหม นนท์ ได้เอาเบรกมือลงไหม เอาไป เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรถดำหน่อยครับ สตาร์ทเครื่องเจ้าซูเปอร์เกรดไว้ครับ เกือบไม่ติดไม่ติดเลยแหละ พอดี ลืมปิดสวิตช์กุญแจครับ โอ้พอดีเป๊ะๆเลยเว้ยพอพอพอ เดี๋ยวเปิดประตูลงไม่ได้ เปิดประตูลงได้ไหม ฮะ เดินหน้าหน่อยพอพอ เย้ มีโอดด้วย เดี๋ยว เออไม่สับระเบิดเลย
มันเลิกขับก่อนแล้ว
เออ
ปกติมัน แล้ว
นั่นแหละ ยกขึ้นไว้เลยนนท์ เฮ้ย ลืมเอาแว่น เดี๋ยวเอาแว่นก่อน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูล็อกกี้ร้อยเก้าห้ากันเนาะ อ่า เจ้าเดก้าคันนี้ขายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดก้าร้อยเก้าห้าตอนนี้ติดมัดจำอยู่ เดี๋ยวผมจะไปหารถ ล็อกกี้กันหน่อย เออ ใครขับวะ โอ้ทาสีบนล้อกระทะล้อไปดูสวยเลยดูอะ สวยไหมสวยไหม แจ๋ว สวยงามมากเลยครับ อู้ เลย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  สวยสวยสวย โอ้ เขียวเลย สวยไหมครับ โอ้ เป็นบ่น่ะ เอาเอา
เอาเอา
เอา สตาร์ทไหม
แต่ก็เครื่องเหรอ
เออ ดับทำไม ดับทำไม โอ้ตายเลย เสียบอยนี่ ไปจำเลย ขาไปจำ อ้ว ทำไมมันเกือบไม่ติดฮะ เอ๊ะเบ็ดก็ใหม่นะมัน มันต้องเอาไป มันต้องเอาไป ไปล้างในสตาร์ทหรือเปล่าเนี่ย เลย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  ตรงไปตรงไป โอ้ ตำแหน่งเดิมไหม ตำแหน่งเดิมไหม ยังไม่ถึงเลยนะนะ
ถึงแล้วต้องมาพี่เพชรหน่อยก่อน
ฮะ ดึงเบรกมือยัง
ถึงแล้ว
ตัดเกือบไม่ติดเนาะ มันเป็นอย่างนี้ป่ะ ฮะ รถใหญ่มันสตาร์ทแบบนี้ป่ะ มันไม่เหมือนรถเล็กฮะ
แรงแรงแรงมันใหญ่เนาะ
ฮะ
แรงมันใหญ่
นี่โอ้เครื่องมันใหญ่เนาะ
มันรถเล็กแล้วรถเล็กมันจะชิ่งเลยเนาะ
ไม่พวกหกล้อมันสตาร์ทแบบ ตึงเลย โอ้นี่เครื่องมันใหญ่เนาะอย่างว่าแหละ จึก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 
ทำสี่ล้อแล้วดูดูดูราศีเหรอพี่
เออดูสวยเลยอ่ะ สวยกว่าเดิมเยอะเลย ดูมีเสน่ห์เลยทีนี้
ประมาณ สองเดือน
นี่นะ
ได้ทำอีก
ซีดเลยบ่
ครับ
เป็นไร
โดนแดดโดนความร้อนไงมันเผาเลย
อ๋อ ดับปะ เหยียบแค่หน่อยก่อนด้วย ชาร์จแบตชาร์จแบตครับ นี่ ดับเลย อู้ ดึงมา ดึงอีก อีก เออปิดสวิตช์ให้หมด ปิดหมดยังค่ะ
เอาข้าวไปนี่มาพี่จะออก
ไหนหมดยัง
หมดแล้ว
ใช่ไหม
นี่แหละ
เออ ขาไว้นี่แหละ
ยางโอ้หมดเลย
ฝั่งนี้ไม่หมดเลย
นู่นอีกฝั่งนู้นน่ะ
มันต้องไปตั้งศูนย์ ไป เดี๋ยวพาไปดูรถดำครับพาไปดูรถดำทุกท่าน เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน ไปโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถดำกันหน่อยครับล็อกกี้ ร้อยเก้าห้าครับ วันนี้เอา Ford Ranger ไปครับ วันนี้พระเอกบ้านกวดไปฉีดวัคซีน เอสตรา เอาเสียบอยครับ ครับดีนะเสียบอย อ้วฝุ่นอะไรเยอะแท้วะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เราติดตามชมได้เลยครับ จะถูกใจหรือเปล่าคันนี้ล็อกกี้คันนี้